ก่อนทานก็ได้อยู่ที่ประมาณสองออนซ์กว่าๆแต่พอทานไปแล้วจะอยู่ที่ประมาณ หกเจ็ด ออนซ์ที่มีในสต็อกประมาณสองร้อยออนซ์ ก่อนใช้ปัญหาน้ำนมมันก็จะน้อยอ่ะไม่มีพอที่จะให้ลูกก็เคยซื้อผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาลองด้วยพอใช้ลองใช้สัปดาห์ต่อสัปดาห์ก็คือตัว Jessie Mum เนี่ยได้ผลไอ้ตัวอื่นก็คือไม่ได้ผล ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะก็จะเริ่มเห็นผลและก่อนทานก็ได้อยู่ที่ประมาณสองออนซ์กว่าๆแต่พอทานไปแล้วจะอยู่ที่ประมาณ หกเจ็ด ออนซ์ที่มีในสต็อกประมาณสองร้อยออนซ์ ใช้แล้วมันได้ผลตามที่เราต้องการคิดว่ามันคุ้มค่ามากกว่าที่จะมามองกันที่มูลค่าก็อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะว่าประสบกับตัวเองเองด้วยทานเองด้วยมันเพิ่มน้ำนมให้เรามีนมให้ลูกได้จริงกู้น้ำนมได้จริงเชื่อมั่นเลยว่าตัวนี้แหละที่ดีดีเยี่ยมจริงๆถึงได้ประทับใจมาก